โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็ อยู่กับผมคนเดิม ชิต้า ใช่ ไม่ต้องพูดว่าอะไร ก็คือ เขาจะพูดว่าอะไร ก็ยังไม่ต้องพูดอะไรหรอก ผม มาจากกันดั้มมูรติการ ซึ่ง ผมได้ทำเสียอยู่ในคอนกันดั้มไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ซึ่งผมก็จะเบลอๆหน่อย วันนี้ การ์ดยูกิออกไปก่อน แล้วก็เอาไอ้พวกนี้มาแทน ทุกคนคงจะเห็น การ์ดตก
เอาออกมากินแล้วแทนที่จะเก็บจานให้เรียบร้อยไม่เลย ไม่มีเลย
นี่ก็คือ ครบเซตภาคยานเรืองรม 4 เล่ม แค่ 4 เล่ม
อะไร
ผมไม่ได้ขาย ก็นั่นแหละ
ไม่เคยเก็บเลย ขยะอะไรก็ไม่เก็บ
แม่ผมบ่น ก็วันนี้เราจะมาให้ดูว่าไอเซตเวนเวนเนี่ยมันมี อะไรบ้าง ก็แทบไม่มีอะไรเลย ทุกคนก็หาซื้อได้ทั่วไป Lazada ก็มี Shopee ก็มี แต่ผมซื้อจาก Lazada ใช่ ร้านหนังสือเมื่อ1 ปีก่อนเนี่ยมีตอนปี 2020 ตอนโควิดเพิ่งระบาด มีอยู่เล่มเดียวอะ เล่มซาเนมิถือดาบ นั่นเล่มนั้น ที่ผมเห็น แล้วก็มันก็หายสับสูญ ใช่ก็นั่นแหละ นี่ก็เป็นเล่มแรกที่ผมได้ เล่มแรกเลย ที่ผมได้การ์ตูนนี้มา นี่ ก็เป็นหลังจากจบศึก รถไฟสุริรันก็จะ อันนี้แหละ นี่ หลังจาก เรนโงคุเคียวจูโร่ตายนะฮะ ก็ spoil เราจะมาทำคลิป spoil ทีหลังนะ ใช่ จำละเอียดไม่หมดหรอกครับ ใช่ ก็เล่มนี้จบไป เล่มต่อไปก็จะเป็นเล่มที่จบจากเล่มนี้ก็คือ เล่มนี้อุซุยเทงเงนจะพาเข้าสู่ย่านเรืองรม ก็คือเล่มนี้ ใช่ก็คือเล่มนี้ ต่อไป2เล่มนี้ขอไม่พูดแล้วกัน เพราะว่ามันคือเนื้อเรื่องเน้นๆเลย แล้วก็จะตีภาคเข้าไปสู่ภาคหมู่บ้านช่างตีดาบ ซึ่งหมู่บ้านช่างตีดาบผมค่อยซื้อทีหลัง เพราะว่าตอนนี้ยังหมดเวซื้อไม่ได้อยู่ หมดเวหมดตู้เลย ไม่มีตังค์โอเค ก็จะมีอยู่4เล่ม ภาคช่างตีดาบก็ แต่ผมบอกพ่อว่าภาคช่างตีดาบเนี่ยมันค่อยซื้อก็ได้นะ แล้วผมจะไปซื้อกันดั้มเอ็กเซียมาทำเส ใช่ ใช่ใช่ ซึ่งกันดั้มเนี่ยมัน ก็เยอะอยู่ อันนี้ก็ดาบพิฆาตอสูรก็ <coughs> วุ่นวายเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็จบลงไปแล้ว เบลอนิดนึงนะครับวันนี้ จะเที่ยงกว่า ตอนนี้ตอนเที่ยงนะฮะ ยัง ไม่ได้อาบน้ำแล้วก็ เตียงรกมากเลย ใช่ ใช่ เดี๋ยว กินอะไรเหม็นตุ่น มันไม่พ่นแล้วอ่ะทุกคน มันหมดแล้วมั้ง ใช่หมดแล้ว หมดเร็วเพราะผมใช้เยอะ กลิ่นอะไรไม่รู้เต็มไปหมด แล้วก็ มันจะมีวันพีซด้วย เดี๋ยวขอไปเอาแป๊บ ใช่ ผมมีวันพีซแล้วก็ไอ เล่มอีกเล่มหนึ่งที่ผม นี่ ผมจะตั้งไว้ตรงนั้นแล้วกัน เล่มนั้นเป็นเล่มสะพายท้ายคลิป วันพีซ2เล่ม อ่านเล่มนี้ยังไม่จบเลยเพราะขี้เกียจอ่าน เพราะว่าไม่ค่อยชอบวันพีซจะอ่านเวลานั่งเบื่อเบื่อไม่มีโทรศัพท์นะฮะ ก็จะอ่านอันนี้แหละ นี่นั่งอ่าน2เล่มนี้ แต่ว่าผมยังอ่านเล่มนี้ไม่จบเลย เพราะว่าไม่ได้ติดตามอะไรมากเลย ยังอ่านได้แค่ช่วงต้นๆนี้เลย ต่อไป เล่มนี้ เล่มนี้ไม่ต้องพูดถึง เล่มนี้มีลูฟี่อยู่แล้ว
เบิร์นอยู่แล้วนี่ตัดหายอ่ะ
เฮ้ย ลูฟี่อยู่ด้านไหนวะ ใช่ นี่ไง ลูฟี่ ไป ท้ายคลิปเล่มนี้เนี่ยบางคนอาจจะ ตามจบแล้วก็ได้ เพราะว่าเล่มนี้ มันหายากอยู่ในขณะหนึ่งแต่ว่าบ้านยายผม มี เสือกมีเฉย บ้านยายนะเขาจะซื้อการ์ตูนเก่าๆมาซึ่งก็คือ โจโจ ภาค 5โอ้ นี่ ลายเส้นของเขาอาจารย์อารากิอะเนาะ ซึ่งภาค 8 ก็ยังไม่จบเลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ให้ดูของสะสม ไปแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ